สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น kobelco sk200 รุ่น SM โอ้ นี่ครับ ผู้ช่วย ผู้ช่วย เอ๊ะ ปกติก็ยกได้ 3 ตันนะ ดูลักษณะการเกาะ แต่โซ่นิดเดียวนะพี่น้อง ไม่แน่ใจน้ำหนักเท่าไหร่ ดูว่าบั้นท้ายกระดกไหม ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีกระดกครับ ลักษณะยกนี่จะได้อยู่ประมาณ 3 ตัน ก็ 3,000 กิโล KO5E-TG ครับ ฮีโน่ 4 สูบเทอร์โบ common rail อินเตอร์คูลเลอร์เทอร์โบชาร์จ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ปั๊มคาวาซากิ KC ตัวเดินคายาบ้า ล่างไบเทค 80 เซนครับ โรลเลอร์ 7 ตัว แคเรีย 2 การ์ดข้างละตัว โอ้ หมุนรอบตัวเองครับ แต่คนขับฝีมือ ฝีมือ ดูลักษณะการเกาะครับ 0.93 ลูกบาศก์เมตร บักเก็ตของเขา หลอดไฟ 5 ดวงด้วยกันครับ โอ้ ไม่มีกระดก 4 ล้านมีทอนครับ ดูแลโดยอาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย เรามาวางแล้วไม่ต้องวางใกล้ๆ รถตอกเสาเข็มก็ตอกไปครับ คายลงแล้ว ปึ๊บ ปันจัน มีทำสะพานไหมน้อง จอดรอ จอดรอ 10 นาทีผ่านไป โอ้ เข้าทีละนิดครับ SM ไม่มีไฟท้ายนะพี่น้อง ดูกันง่ายๆ พี่เขาลงแล้ว ธุรกิจปันจันก็ดีเหมือนกันพี่น้อง โอ้ตรงนี้น่าจะเหมากันเป็นแสนนะนั่นเป็นหัวลากนะครับ โรเบตนะโรเบต ที่ขึ้นมาครับ รอจัด จะได้องศาแล้ว SM ขยับแล้วครับ ปันจันก็ขยับเหมือนกัน วันนี้นิ่มๆครับ โอ้ดูบุงกี kobelco ก็ถือว่าเป็นรถ ขุดนะครับที่ เป็นที่ยอมรับของ เซียนรถขุดหรือว่านักเลงรถขุด เป็นรถที่ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ โดยเฉพาะโซนภาคอีสานนี่มักหลาย โรงงานก็อยู่ จังหวัดระยองนะครับ ตำบลตะสิทธิ์อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองที่อุตสาหกรรมเขมราฐหรือเปล่าครับ เคลียริ่งก่อน เดี๋ยวจะช่วยยกครับ อาริยะก็มีศูนย์เยอะนะครับ ทั่วประเทศน่าจะประมาณโอ้30 32 สาขาทั่วประเทศ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในครับ เสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก ตัดให้หน่อย เสาเข็มก็ได้ โอ้เป็น20แล้วครับ นี่จัด ทางนี้ทำงานนิ่มๆครับ โอ้ถ้าขาดรถขุดก็จะลำบากเลยเนี่ย ต้องช่วยกันครับ SM ไม่ได้ยินเสียงปั๊มนะครับได้ยินแต่เสียงเครื่อง ดูใกล้ๆก็ใหญ่ ก็งานใหญ่ๆอย่างนี้ต้องรถใหญ่แล้วพี่น้อง ใช้ไปเหอะ10 ปี 10 ปีอย่างมากก็เซ็ตช่วงล่างครับนะ โซ่ก็ทั่วไปน้อง ประมาณสัก 50,000 แพ็คคู่ โอ้ ตั้งศูนย์ ต่อเสาเข็มก็จะ ใช้เวลาหน่อยครับ อ่ะเวลาหมดเวลาพี่น้องขอตัวก่อน สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator and Truck สนใจ kobelco ก็อาริยะจัดให้ครับ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ